สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาดูนะครับ ถอด EGR นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ1ตัว 1ตัว 2ตัว 3ตัว 4 5 แล้วก็ด้านล่างอีก 6 7 ทั้งหมดมีน็อตอยู่ 7 ตัวครับ ผมว่าจะถอดตัวนี้มาล้างนะครับ มันขึ้นไฟโชว์นะครับ ถอดอันนี้ครับ ผมว่าจะอุดเลย เอาถอดไอ้นี้ออก cooler นะหมด แล้วก็จะอุดเลย นะครับ เพราะว่าขับรถมาเร่งไม่ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวเนี้ย ผมว่าจะอุดหมดเลย ก็ล้าง EGR ให้เสร็จนะครับ แล้วคอยดูนะครับ ผมว่าจะถอดมีน็อตอยู่ประมาณ7ตัวนะครับ แล้วก็ถอดสายน้ำวนนะครับ ถอดสายน้ำ ทำเป็นสายน้ำวนนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้ไขยาก อาจจะไขยากหน่อยครับ ใช้กุญแจเบอร์ 12 นะครับ พอดีแต่ก่อน หอไปให้ช่างทำให้ พอไขจนแน่นเลย แน่นสุดๆเลย ไขจนแบบว่าเกลียวมันจะหวานนะ ถ้าเกลียวหวานเมื่อไหร่ก็คือ เกมนะครับ มันต้องตีตอกออกอีก ก็เลยต้องเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ นี่ สึกหมดเลย อันนี้ช่างทำนะครับ ช่างไขแน่นมาก ก็เลย ไม่รู้จะบอกยังไง นี่ครับ ไขจนแบบ เอาง่ายๆ เอาซะจนเหงื่อออกเลย <coughs> น็อตตัวนี้ด้วยนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆหมุนกลัวมันตก ครับ ก็ไขน็อตออกให้หมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราคงจะไขก่อน งานนะครับ มาดูนะครับ ล้างถอดหัว EGR คือน้ำ cooler ออกนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ น้ำไหล ดูครับคราบเขม่า นี่คือคราบเขม่านะครับ ที่เอามาเผาไหม้อีกรอบหนึ่งนะครับ คราบเขม่าเรามาดูหน้านี้ เต็มเลยนะครับ ดำหมดเลย ดูชัดๆรถวิ่ง100,000นะครับ เรามาดู EGR นะครับ EGR ของเรา นี่คือสภาพ EGR สภาพ EGR สภาพ EGR เราทำให้ใกล้ๆนี่นะครับ นี่คือภาพ EGR นะครับ ดำหมด มันแข็งอะ มันแข็งเลย นี่ มันแข็งเลย สาเหตุทำไมมันขึ้น ห้องเครื่องครับ เพราะว่ามันเปิดไม่ได้ ควันเขม่ามันเยอะนะครับ ควันเขม่าเยอะ แล้วก็ วิ่งไม่ออกนะครับ นี่ครับ แน่นแข็ง แข็งตรงเนี้ย เราค่อยล้างนะครับเราล้าง รถวิ่งไม่ออกเลยนะครับ ตั้งแต่นั่นมา ก็เลยจอดทิ้งไว้ ก็เลยว่าจะ แบบว่าจะอุดเลยนะครับ จะอุดเลย นี่นะครับ อุดปิดเลยนะครับ สองรูนี้ นี่สองรูนี้นะครับ นี่สองรูนี้ปิดเลย อุดปิดไว้เลยนะครับ นี่แหละครับสำหรับรถวิ่ง100,000โล ดูภาพชัดๆ เฮ้ยเต็มไปหมดเลย ไม่ไหวอ่ะ เลย มันดำหมดอะเอาง่ายๆดำหมดเลย แต่จะทำล้างนะครับ แล้วก็มีแผ่นนะครับ แผ่น น็อต4ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ตั้งแต่ช่างงัดมานี่ เอาจนสึกเลย ถอดยากมาก คือถอดยากจริงๆนะครับ คือช่างตอนนั้นผมไปทำร้านอู่นั่นแหละ ก็เลยแบบว่า ช่างงัดขันจนแน่นอะ แน่นปุ๊บ แต่เวลาเราขับไปนานๆ รถเรามันมีปัญหาอีกรอบหนึ่ง รถเรามีปัญหาอีกรอบหนึ่ง เราก็มาซ่อม มันก็ขันยากกว่าเดิม เพราะว่าช่างไป ขันแน่นเกิน น่าจะไม่ได้ใช้กุญแจปอนนะครับ ขัน ตัวนี้แน่นเลย นี่นะครับ คิดว่าจะอุดนะครับ อุดหนึ่ง อุดตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ทำความสะอาดให้เสร็จแล้วก็เข้ากลับมาที่เดิมนะครับ ตอนนี้ผมถอดไว้ ถอด พอดีงัดไอตัวข้างล่างไม่ได้ แน่น นี่ข้างล่างน้ำนี่ เห็นปะ นี่ ตัวเนี้ย แน่นมาก แน่นสุดๆเลย ก็จะงัดได้นะครับผม ครับสำหรับใครรถที่วิ่งเป็นแสนและเป็นหมื่นแล้วครับ ดูเอานะครับกำลังจะไปทำงานพอดีรถเหยียบไม่ออก เหยียบไม่ออกเลยครับ ตัน ตันครับเหยียบไม่ออกมันจะดับนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องโชว์นะครับ ครับให้เรารีบไปแก้เลยนะครับผม รถใครที่มี EGR นะครับ อันนี้ของเครื่อง 1.9 นะครับ Isuzu เครื่อง 1.9 นะครับลำบากอยู่นะครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมทำก่อนเรามาดูกัน ผมถอดมาแล้วนะครับ นำหมดเลย มันแข็ง เป็นเขม่าแล้วก็แข็ง เขม่าแล้วก็แข็ง เราจะล้างนะครับผม ครับ